จับมือกันรับงานสุดปังเลยนะคะ จากกระแสข่าวที่หลุดออกมาค่ะ ว่าจะมี สอง ซุปตาร์แถวหน้าของเมืองไทยผงาดขึ้นเป็นนะคะพรีเซนเตอร์คู่ล่าสุดให้กับ True แล้วก็ ดีแทค ถึงเวลาสิ้นสุดทางเพื่อนแล้วนะคะ เพราะว่าพระเอกหนุ่มดอเด็ก ก็พรีเซนเตอร์จาก ดีแทค นะคะ นั่นคือหนุ่มนาย ณภัทรควงนางเอกทอทหารเป็นพรีเซนเตอร์จาก True นั่นก็คือสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ ก็โชว์เคมีชวนกรี๊ดนะคะกับผลงานโฆษณาคู่ครั้งแรก การรวมตัวกันของ True แล้วก็ ดีแทค นะคะสองแบรนด์ที่พิเศษจริงๆ เพื่อ Better Together นะคะ มอบสิ่งที่ดียิ่งกว่าค่ะ แล้วก็เป็นการเปิดโลกใหม่ๆ ของสิทธิพิเศษนะคะที่เหนือกว่าจนเรียกได้ว่ารวมทุกความเป็นไปได้ ให้เป็นไปได้อย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนค่ะ เพราะว่าน้องนายนั้นเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบ้าน ดีแทค อยู่แล้วนะคะ ส่วนสาวใบเฟิร์นเองก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับฝั่งบ้าน True เช่นกัน งานนี้นะคะ True Corporation จึงไม่รอช้าก็รีบคว้าโอกาสเชื่อมต่อทั้งสองคนให้มารวมตัวกันเป็นครั้งแรกค่ะ
เธอ เรามีอะไรจะบอก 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 เรามีอะไรจะบอก
เมื่อกี้จะบอกว่าอะไรนะ
พบคำตอบได้ที่นี่เร็วๆนี้
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ